ครับวันนี้ก็จะมาลองหุงข้าวด้วย ดี เอ สามร้อย เอ้ย สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็กินกระแสอยู่ที่ นี่ครับ สี่ร้อย วัตต์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะหุงข้าวให้เราสุกไหม ครับ เสียบเลย นี่มาแล้ว โอ้ ร้องวีดเลย นี่ครับ ลมทำงานเลย จะลองดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง โอ้ดึงไฟแรงมากนะครับ จะรอดหรือไม่รอด โอ้ดึงไฟแรง เอาเรื่องเลยหม้อหุงข้าว ตัวนี้ กำลังชาร์จอยู่นะครับ ชาร์จอยู่ อันนี้แบตนะครับแบต ยี่สิบห้าจุดสี่ โวลต์ อันนี้ แดดอยู่ที่ โหลดหนึ่งแอมป์ นี่ครับ แสงแดดก็ ประมาณนี้ นะครับแดดอ่อนๆนะครับ แดดยังไม่มาเลย แสงแดดอ่อนๆ จะสู้ได้หรือเปล่า อันนี้ขึ้นไป สองจุดสาม แอมป์แล้วนะครับ กระแสโหลดแรงมากหนักมากเลย ใช้กับเครื่องซักผ้าตัวนี้ก็ ปกตินะครับใช้ได้ ตัวนี้สองร้อยวัตต์ ตัวนี้สี่ร้อยวัตต์โหลดหนักมาก ตัวนี้เหลืออยู่ ยี่สิบสามจุดแปด โวลต์ เดี๋ยวลอง วัดดูนะครับว่ามีกี่โวลต์ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับนี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โวลต์ ตอนนี้แดดมาแล้ว นี่ครับมันไม่โฟกัสเลย นี่ดูสภาพหม้อข้าว มีอาการอยู่นะครับ แล้วรอดูว่าจะสุกไหมนะครับ ตอนนี้ก็ จาก ยี่สิบสามจุดเจ็ด ก็เป็น ยี่สิบสามจุดแปด แล้ว ตอนนี้แดดมาครับ แบตสองลูกขนานกันนะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มมีอาการฟองเกิดขึ้นแล้ว ผ่านไปประมาณ สามนาที ครับ ตอนนี้ นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้ นี่ตามนี้เลย ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงนะครับ จะเที่ยงแล้ว แต่แดดยังไม่มาถึงที่เราอยู่นะครับ แดดมันไปกระทบ อ่า ฝั่งนู้นครับ ฝั่ง ฝั่งเขาฝั่งนู้น แต่ฝั่งที่เราอยู่เป็นแค่ ได้น้อยๆนะครับ แดดตอนนี้ ได้ยี่สิบกว่าโวลต์ แผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ หนึ่งแผงนะครับ ตอนนี้ปกติครับ ไฟ ข้าวสุก ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ก็ไม่ร้อนนะ ปกติระบบไฟก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ได้การครับได้การหุงข้าวได้เรื่อง อ่ะ แล้ววัดไฟดูนะครับว่าตอนนี้มีกี่โวลต์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่โวลต์ครับ เกือบยี่สิบห้าโวลต์